เดี๋ยววันนี้จะปรับสภาพ พื้นผิว ของพื้นที่ในบางจุด เพื่อให้สะดวกต่อการเดินครับ ตรงนี้อาจจะต้องมา เดินผ่านใช้งานบ่อยขึ้น ก็เดี๋ยวจะปรับสภาพให้มัน เรียบ ขึ้น ด้วยเสียมตัวนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะ จัดการกับ ต้นผือ โน่นขึ้นเป็นกอ มีร่มอีกเหมือนจะขึ้นดีครับ มันแดดบังมัน ขึ้นเพียบเลย เอ่อไม่ใช่แดดบังต้นไม้บัง ให้ร่มเงาขึ้นดีเลยครับ เดี๋ยวจะไปจัดการก่อนก่อนที่มันจะโตขึ้นเยอะ ปรับ ให้มันได้สภาพเรียบๆอย่างนี้หน่อยครับ จะเห็นว่า ยังมีดินก้อนใหญ่ๆอยู่นะครับ มันยังแห้งไม่ค่อยสนิท พอแห้งไม่สนิทปั๊บเนี่ย มันจะมีความเหนียวด้วยความที่มัน เป็นดินเหนียวผสมดินร่วน ก็ต้องรอให้มันแห้งสนิท มันจะแตกง่ายครับ ไม่งั้นสับเข้าไปเนี่ย แตกยากครับ ส่วนหนึ่งก็ เพราะอาจารย์หัวนี้ครับ เสียมเนี่ย ไม่คม แล้วก็ ยังไม่ดีพอ ตรงปลายนี้จริงๆแล้วต้องต่อท่อ ไปอีกสักประมาณสิบเซน อย่างน้อยห้าเซนครับ แล้วก็เทปูน เข้าไปอุดในรู แล้วก็เชื่อมเข้าไปครับ ถ่วงให้หัวมันหนักๆไว้ จะเรียกหัวเรียกท้ายเดีย อ่าให้ส่วนนี้ครับหนักๆเข้าไว้ เราจะได้ใช้แรงในการกระแทกน้อยลงครับ ใช้หลักโมเมนตัมนี่นะครับ หลักทางฟิสิกส์ง่ายๆคิดง่ายๆไม่ต้องคำนวณครับ ประมาณนี้ ใครต้องการทำเสียมแบบนี้เนี่ย เหมาะครับ ในการขุด เสียมก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ใช้ ตัวด้าม ด้ามหัวเสียมนะครับตัวหัวเสียมด้านหัวเสียมเนี่ย ใช้เหล็ก แหนบครับ ไปซื้อตามร้าน ขายของเก่าอะครับ ขายเศษเหล็ก กิโลไม่กี่ตังครับ ซื้อมาสักท่อนหนึ่ง แล้วก็มาเชื่อมติด กับแป๊บ โดยปกติเนี่ยตัวอื่นๆที่ผมทำเนี่ย จะใช้ด้วยความที่ผมตัวเล็กแล้วก็มือเล็ก ผมก็จะใช้แป๊บเพียงแค่สี่หุน ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะตัวนี้นิ้วหนึ่ง มันจะจับง่ายไม่ปวดมือเวลา เวลาขุด แต่ตัวพวกนั้นเนี่ยอยู่สวน อื่นหมดแล้วครับ มอบให้คนอื่นเข้าไปหมดแล้วครับสองสามด้าม <coughs> เพราะคิดว่าตัวเองอาจ จะไม่ได้ทำสวนอีกในชีวิตนี้ ก็เหลือตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นตัวต้นแบบทดลอง ก็ก็เลยเอามาใช้ก่อนยังไม่ได้ไปทำใหม่ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งมันก็ยังพอใช้ได้ในระดับหนึ่งครับแต่ถ้าต้องการผ่อนแรงก็ต้องทำ แบบที่ว่าครับตรงปลาย ตรงนี้ครับ โอเคครับ ทำต่อครับ บางอันอาจจะยังหยาบๆยังไม่ละเอียดก็เดี๋ยวสับให้มัน แตกเยอะๆมันก็จะแห้งง่ายพอแห้งง่ายเราค่อยมาสับอีกทีหนึ่งก็จะ มันจะก้อนก้อนเล็กๆเหมือนก้อนกรวด เหมือนหินคุก ที่เราโรย นะครับพื้นก็จะเรียบก็จะเดินง่ายหน่อย ไม่บาดเท้าเยอะด้วยครับอย่างนี้ถ้าใส่รองเท้าแตะอย่างนี้ อาจจะไปเฉี่ยวแล้วก็บาดครับมันคมครับ ปกติก็จะใส่บูทนะครับแต่ตะกี้ บูทเปียกน้ำครับ ถุงเท้าที่ใส่เปียกน้ำ ไม่ชอบแฉะๆก็เลยถอดออกตากก่อน แล้วใส่แตะก่อน ตัวช่วยครับ ลองดู ยังไม่เคย จริงๆก็ยังไม่เคยทั้งหมดนะครับไม่เคยถมดินลักษณะนี้แล้วไม่เคยปรับดินในลักษณะนี้ ก็ คิดว่าจะใช้ เอาแค่นี่แหละครับ ไม่ค่อยคมนะ เอ้ย อืม ก็โอเคนะครับ ก็ ถ้าได้ด้ามที่ หนักๆกว่านี้เหมาะมือกว่านี้ก็ น่าจะพอโอเคเพราะดินบางส่วนก้อนบางส่วนที่ ยังเหนียวไป ที่เสียมสับ สับไม่ได้ ก็ใช้เนี่ยสับ ก็เล็กลง อืม อย่างเงี้ย พื้นมันจะเรียบ เดินง่าย ย่อยให้มันเล็กหน่อยนึง พอเวลามันแห้งจริงๆแล้วเนี่ยใช้น้ำลดไม่นานนะครับมันก็จะสลาย ถ้ามันแห้งสนิทสนิทเนี่ย มันก็จะไม่แพ็ค เป็นก้อนขนาดนี้หรอก ไว้ปลายจุด อย่างนี้ครับ มันจะแพ็คไม่แน่นมากนะ ไม่มีความเหนียว ผสมอยู่ ก็จะทำให้ทำงานง่ายขึ้นบางทีอาจจะต้องวางแผนครับทำไมถึง สวนนี้ถึง อาจจะไปช้าหนึ่งก็คือ ทำคนเดียว สองก็คือใช้เครื่องมือ บ้านๆเนี่ยครับ ไม่ได้ใช้เครื่องมือ จักรกลใช้น้ำมัน ให้สิ้นเปลืองหรือสร้างมลพิษให้ให้กับโลกครับ ก็อาจจะไม่รีบด้วยครับส่วนหนึ่ง ว่างบน้อยกว่า <laughs> เรียบร้อยครับ ขุดสับเกลี่ยพื้นที่ที่ต้องการใช้ ในช่วงแรกก่อน ก็ประมาณนี้ครับ ไปถึงเกือบเกือบถังเขียว ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆครับ